วัดอะไรนะที่เป็นเรื่องเป็นราว
วัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนไปสร้างโบราณสถานเลียนแบบเขาเรื่องนี้ทีมข่าว 7HD ของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเลยนะคะได้รับคำชี้แจงจากไวยาวัจกรวัดอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันคือสืบเนื่องมาจากหนังสือพิมพ์ขแมร์ไทม์สเนี่ยรายงานบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชามาตำหนิไทยปล่อยให้มีการสร้างปราสาทศรีหานครที่วัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์โดยกล่าวหาว่าเนี่ยลอกเลียนแบบนครวัดของกัมพูชาถือเป็นการละเมิดพันธกรณีของไทยอย่างชัดเจนในฐานะรัฐภาคีอนุสัญญามรดกโลกปี 1972 การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการบ่อนทำลายคุณค่าอันโดดเด่นของนครวัดละเมิดอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของกัมพูชาสะท้อนให้เห็นถึงการขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้ในส่วนที่ขแมร์ไทม์รายงานมาแบบนี้ทีนี้ทีมข่าว 7HD ของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปยังวัดดังกล่าวเลยนะคะคือวัดพระพุทธบาทศิลาหรือว่าวัดภูม่านฟ้าอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างหลายอย่างอย่างเช่นพระมหาเจดีย์ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอาคารวิหารหลวงพ่อหินในวิหารก็จะมีภาพสลักนูนต่ำตั้งเรียงรายให้เห็นส่วนใหญ่ทำมาจากหินทรายนายพีรวัฒน์จันทสิทธิ์ไวยาวัจกรของวัดบอกกับทีมข่าวบอกว่าก็ไม่รู้สึกหนักใจอะไรกับกรณีที่รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาเขามากล่าวหาแบบนี้ว่าวัดเนี่ยไปสร้างเลียนแบบนครวัดเพราะกรณีนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดแต่มันเป็นประเด็นมาหลายครั้งแล้วที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐทั้งฝั่งไทยและกัมพูชาเองรวมไปถึงรัฐมนตรีของกัมพูชาก็เคยมาดูการก่อสร้างต่างๆภายในวัดซึ่งตอนนั้นก็ยังระบุตรงกันว่าไม่ได้มีการเลียนแบบนครวัดแต่เป็นประติมากรรมที่สร้างขึ้นจากจินตนาการของท่านเจ้าอาวาสทำจากหินทรายและสร้างจากแรงศรัทธาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนคนไทยส่วนที่ชาวกัมพูชาเรียกร้องให้ยื่นฟ้องต่อศาลโลกไปเลยก็ไม่ได้กังวลเพราะความเป็นจริงเราไม่ได้สร้างเลียนแบบใครค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ